สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำน้ำหอมเป็นชุดกล่องของขวัญน้ำหอมนะคะ ยังอยู่ในช่วงเทศกาลวันแม่ที่ฝรั่งเศสนะคะ วันนี้จะเป็นน้ำหอม Narciso Rodriguez ค่ะ ซื้อจากร้าน nocibé นะคะในราคาลด 30% ค่ะ น้ำหอมตัวแรกของแบรนด์นะคะ Narciso Rodriguez for her Eau de Toilette นะคะได้กลายเป็นกลิ่นสัญลักษณ์นะคะในประวัติศาสตร์ของน้ำหอมค่ะ การออกแบบที่เรียบง่าย ความบริสุทธิ์ แล้วก็ความหรูหราที่ไม่ซับซ้อนนะคะทำให้น้ำหอมนี้มีลักษณะเฉพาะที่ชวนให้นึกถึงกลิ่นเย้ายวนของผิวที่เปลือยเปล่าค่ะ ในกล่องนะคะก็ประกอบไปด้วย body lotion นะคะ 50 ml ค่ะ แล้วก็ขวดนี้นะคะเป็น Eau de Toilette ค่ะ 30 ml ค่ะ น้ำหอมตัวนี้เปิดตัวเมื่อปี 2003 ค่ะ เป็นกลิ่นแนว Chypre Floral Floral Boisé Musky Woody นะคะ ดีไซเนอร์ Narciso Rodriguez นะคะต้องการให้น้ำหอมของเขาแสดงออกถึงบุคลิก ลักษณะและก็อิสระทางความคิดของผู้หญิงสมัยใหม่นะคะ นักปรุงน้ำหอมคริสตินนาเชลแล้วก็ฟองซิสเคิร์ชยองนะคะ ได้สร้างสรรค์น้ำหอมที่เต็มไปด้วยความแตกต่าง แล้วก็ความโปร่งใสนะคะ ทั้งมีชีวิตชีวาแล้วก็นุ่มนวลนะคะ เป็นขวดที่สง่างามนะคะโดยไม่มีการตกแต่งที่ไม่จำเป็นนะนั้นได้รับการลงสีจากภายในค่ะ ดังนั้นจึงมีความโดดเด่นในเรื่องของความแวววาวของแก้วใสนะคะ เป็นสีดำที่เป็นความลับไม่ได้บอกอะไรอีกต่อไป แล้วก็กระตุ้นความปรารถนาที่จะค้นพบ น้ำหอมที่มีอยู่ภายในค่ะ กลิ่นหอมบริสุทธิ์ด้วยไวท์มัสและก็ดอกไม้ทันสมัยนะคะ กลมกลืนไปกับผิวและสร้างความสุขุมรอบคอบแก่ผู้สวมใส่ค่ะ ส่วนประกอบของน้ำหอมนะคะนุ่มนวลและซับซ้อน ของ For Her Eau de Toilette นะเปล่งประกายด้วยความบริสุทธิ์แล้วก็ความสง่างามที่เหมาะสมนะคะ กลิ่นหอมของดอกส้มนะคะแล้วก็ดอกออสมันตัสทำให้กลิ่นของ white musk จางลงแล้วก็มะกรูดหยดหนึ่งช่วยเพิ่ม ความสดชื่นนะ ในขณะที่ amber แล้วก็วานิลาสร้างความอบอุ่นเย้ายวนนะคะ หญ้าแฝกแล้วก็ patchouli ทำให้เกิดความมั่นใจในตัวเอง และก็ความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่อย่างสุขุม ภายใต้รูปลักษณ์ที่นุ่มนวลของผู้หญิงค่ะ ส่วนในเรื่องความติดทนนะคะก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้ค่ะ แนะนำเช่นเคยนะคะให้ไปลองดมดูก่อนนะคะว่าจะชอบกลิ่นแนวนี้ไหมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะคะไว้เจอกัน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ